ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าตื่นกันยังจ๊ะ เมื่อวานเป็นไงบ้าง ฟินเล่ปะ แต่คนที่ฟินกว่า นี่ นี่เลย นี่ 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 เมื่อวานใครได้กอด ใครได้หอมถี่นะ ทั้งเจ้ทั้งพ่อไปก่อนแล้ว หอมแล้ว แสดงว่าได้หอมเจ้กับพ่อทั่วหน้า กัน รู้ป่ะ ก็ เขานางกลับมา ดูดิ ดูดิ เห็นไหม ใครบอกว่านางเรียบร้อย นี่ ซนมาก คิดก่อน คิดก่อน คิด คิด คิดก่อน คิด อืม ถ้าใครได้กอดได้หอมทีๆก็แสดงว่าอย่างที่บอกนะ ก็ ไม่มีอะไรจะบอก จะบอกว่า ทำเต็มที่ สุดฝีมือเลย ถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ครั้งหน้า น่าจะมีอีกชัวร์ ติดตามกันนะคะ ใน แฟนเพจหลุยแอลสกอต เออ แต่มีคนแนะนำอ่ะ ให้ทำแฟนเพจ ทีทีขับ อืม แล้วใครจะตอบ ฉันไม่ตอบ เพราะฉันอิจฉา งั้นไปแล้วนะวันนี้ นอนต่อแล้ว บ๊ายบาย เด๋บายก่อน เด๋ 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 ดูเด๋พอรู้ว่าอัดวิดีโอแม่สร้างภาพเลยอะ เต๋ เห็นปะเห็นปะ อิง บาย ใครมีรูปตีส่งมาด้วยนะ